สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่ผู้เล่นไม่กาวครับผม ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ กับ gameplay นะครับ วันนี้เป็น deck สุดโกง Frau นะครับกับ
Top Meta
top meta ที่ตอนนี้เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ เสนาบดีมารนะครับผมจาบัตนะครับ
เป็นจอมมารที่มีทุกบ้าน
มีทุกบ้านนะฮะเป็น
กับดอกไม้สุดโกง
จอมมารนะฮะจอมมารนะ
ก็ก็จอมมารไง
เออจอมมารนะโอเคอ่ะตอนนี้จะสู้กันนะครับผมอ่ะเราก็จะเริ่มจากการ
เออ ทอยเต่าครับผม
อารยชนย่อมทอยเต๋า
เชิญครับ
มากกว่าเลือกเนาะ
สิบเจ็ด
เอ๊ะ
เลขคุณคุณเลขคุณคุณผมยี่สิบแน่นอนสิบแปด
หุยเอ๊ะ
เลขคุณคุณอีกแล้ว
เอ๊ะ เชิญเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวขอจั่วก่อน
อืม ดูมือกัน
แพ้เลยได้ไหม
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
อืม
เอาเลย เอาเลย
เอาไงดีอะ
อืมขอเลือก เริ่มหลังครับ
เอาคุณคุณ <laughs> ขอจั่วครับ ทางนี้ฝ่ายเริ่มก่อน
อืม
จั่วไพ่ครับ
อืม
อ่า ลงครับ เท็กซัส
อืม
ต้นไม้ บอกว่าลงมาบวกหนึ่งเขา
ครับ
แล้วก็ได้คอหนึ่งเม็ดที่ reserve
ครับผม
จากนั้น เทคฟ้าจากบนมือครับ เมื่อมีการ์ดสีเขียวลงมา เอาไปนอกมือ จากนั้นบวกสองเขา แล้วก็ได้สอง life
อืม
อืม ประมาณนี้
เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
โอเค
อืม ให้คอหนึ่งเม็ดที่เน็กซัส แล้วก็ผ่าน turn เลย
เข้า turn ครับ start call draw ไม่เห็นครับแน่นอนเราต้องเริ่มจาก
อืม
คู่หูของเราจาบัตจาบารุ
จะวัด
Attack Step ครับผม
ครับผม
โจมตีไปเลย
อืม
แฟดหรือไม่
ไม่แฟลตครับ
จ่ายหนึ่งเม็ดลงแทสนะครับ เลือกถอดสองเม็ด
อืม
อีเซิร์ฟไม่มีอะไรเกิดขึ้น การจ่ายของของผมทำให้ผมได้บวกสองเขาโจการ์ดหนึ่งใบ
อืม
ตีอยู่หนึ่งซิมโบ
ไม่แฟลตจ้า
เชิญครับ
เข้าหนึ่ง life เหลือหกแล้ว
ผ่านไปครับผม
อืม ขอครับ draw refresh
เฮ้ยขอเยอะจังขี้โกงจริง
เฮ้ย ก็เจ็บ life มาไงเมื่อกี้ จากนั้น draw step ครับผม การ์ดเอฟเฟกต์จากบนมือจะทำงาน
ครับผม
ตรึงการจั่วจะเพิ่มอีกหนึ่ง
ไขวะ
บอส
อันนี้เป็นนอกมือ
นอกมือนะครับอืม
ทั้งคู่
จั่วครับ ถ้ามือ อ่าห้าขึ้นไปจะต้องทิ้งมือหนึ่ง แต่ว่าผมมือสี่ครับมันทิ้ง
ครับ ครับ
จริงๆ
เอาอะไรมาใส่เนี่ย
โอเค จากนั้นเราก็ขออัญเชิญนะ น้องครับผม จ่ายหนึ่งครับปกติ
อืม
อ่า ลงมาไม่มีอะไรอาเทคเขาบอกบอกว่าสามารถ อ่า เป็นเพิ่มอีกสองเจมให้ได้เมื่อจะอัญเชิญฟาวลงมานะฮะ
อืม
ผมอัญเชิญฟาวจากนอกมือ โดยการลดเต็มจะเป็นจ่ายสอง
อืม อืม
ปิ้ง ไปติดอย่างนี้ โอเค
อืม
อ่า อืม Active Step ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เชิญครับ
ตีครับผมฟาว อืม ได้บวกสองเขาและสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ โดยไม่จ่ายค่าคอร์ส สปิริตหรือว่า Nexus จากมือ
สเปรย์
จากมือหรือนอกมือได้
หรือวาง อืม
ผมขออัญเชิญ นี่เลย ผีเสื้อใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จัก
เชิญครับ
นี่ครับ อืม โอเค มีอะไรไหมครับผม
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะ ก็เมื่ออัญเชิญครับผม เป็นเมื่ออัญเชิญเมื่อโจมตีเธอละครั้งเปิดสูงสุดสี่ เออ เปิดสี่ใบครับ
ครับ
อีกฟาวคอนแทคหนึ่งใบได้ หรือติดฟาวเอาฟาวคอนแทคครับผม หนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือใต้เด็ก
Contact Advent
แทคเว้น ปิ้ง
ไม่แฟดครับ
สูดหายใจเข้า แล้วก็สูดหายใจออก แล้วก็พูดว่า โคลินครับ <laughs> แฟดครับผม โคลิน
ทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ย
อืม
มันจะเยอะเกินไปแล้วนะ
เมื่อโคลินครับผม
เชิญครับ
เห็นไหมครับ ก็โคลินได้ต่อเมื่อเขาเราสามขึ้นนะ อืมเปิดสูงสุดหก
ครับผม
เอ้ย เปิดหกใบ
อืม
สามารถนำเบรฟกี่ใบก็ได้ อัญเชิญลงมา ไม่มี เฮ้ย
เอ้ย โกงอีกแล้ว
โอ้โห ที่เหลือ
มันก็ไม่มานะ
เรียงใต้เด็กครับผม ผมขอเรียง
โคตร โคตรโกง
อืม
เธอที่แล้วเหมือนมันไม่ได้โกงมา มันก็เลยโกงแค่นี้
นี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว อ่ะ เอานี้ครับ เรียงอย่างนี้
ครับผม ดีนะตีเข้าไปก่อนหนึ่งแต้ม
อืม ก็จะจั่วได้แค่สามใบ อืม
ที่คุณก็รู้ว่าอะไร
อืม ที่คุณก็รู้ว่าอะไร อาจจะเอฟเฟกต์นี้เนาะ
แขนเวท คอเจ็ด เออ แอดเวนเขาเจ็ด แล้วก็ แอดเวน ไม่เสียไร เสียไรจากวอย
อืม ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี อ่ะ มีอยู่ครับ ตอนนี้เป็นสองเจม
ไม่แฟดครับ
ครับผม สองเจมครับ
รับด้วยพลังชีวิต
อืม มีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
โอเค งั้นวิ่งต่อเลย วิ่งหน้าวิ่งไปเลย นี่ ผีเสื้อครับผม เอฟเฟกต์เมื่อโจมตีใช้ไปแล้วเธอละครั้ง อืม ไม่มีอะไร
ครับแฟดครับ
เชิญครับ
เสียบาท
ครับผม
จ่ายหนึ่งคอร์สครับ ถอด
อืม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่ง
อ่ะ
อ่ะ อันหนึ่งเม็ดดีเซิร์ฟ
อ่ะ น้องครับ ไม่ได้ตีเลย
ได้บวกสองเขาครับ
ครับผม
จากนั้นจั่วหนึ่ง
อืม
แฟดหรือไม่
อ่า ไม่แฟกครับผม วิ่งอยู่หนึ่งเจม
ไม่แฟดครับ รับด้วยสิ่ง รับด้วยพลังชีวิตครับ
ครับผม อ่า ผ่านเลย
เข้าเทิร์นครับ คอดอก รีเฟรชครับผม คอมหาศาล
เข้ามาสาม
กับไลฟ์
กับไลท์ไล่หรอ
อันเว้น
ที่เท่ากัน
ไม่เท่าโว้ย อ่ะ อัญเชิญครับ เมื่ออัญเชิญได้คอหนึ่งจะบวก
ครับผม
มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรครับ
โอเคครับ เบอร์เซ็ตครับ
อืม อือฮึ
อืม โอเค
ยังไงต่อดีละอูโฮ
จากนั้น
ยังไงต่อดีนะครับโอ้โห
โอ้โห
ระวังขานะอูโฮเข้าเฟรมไปนานเลยอูโฮ
Attack Step ครับผม
เฮ้ย attack step แล้ว
เฮ้ย
โจมตีครับ
ครับผม
สองเม็ดลงแทสได้คอหนึ่งเม็ดที่อันติเมตของเรา
ครับผม อืม
แฟดหรือไม่
ไม่แฟดครับ
อ้าวแล้ว
อ่า ได้สองเขาก่อน แต่ไม่ได้จั่ว อ่ะ แฟดครับ
ครับผม
อืม จ่ายหนึ่ง ถอด สองเม็ด คนนี้
ตายครับ
บวกสองเขา ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเคฟ้าเข้าไปจิตวิญญาณขอเป็นตรงนี้แล้วกันแนวตั้งอืม
ครับ แฟดหรือไม่
อ่าวอส อ่าขอกำหนดคอตกครับผมอืมไม่แฟดครับ
อืม แฟดครับ
ครับผม
จ่ายหนึ่ง
อืม
เออ ไม่ใช่จ่ายหนึ่ง จ่ายโซคอแอดเวนครับ
อือฮึ
เป็น
เป็นเซบาสเตียน
เฮ้ย
พ่อบ้าน
เฮ้ย
อัลเฟรโด
อัลเฟรโด
อ่ะ เมื่อแอดเวนครับ
ครับผม
เอ่อ บอกว่าส่งคอสองเม็ดรีเซิร์ฟ สองเม็ดครับ
ตายครับ
แล้วเพิ่มเติมครับ เทิร์นนี้ เทิร์นละครั้งชื่อนี้นะครับ เอาคอที่ไม่ใช่โซคอจากในแชทหนึ่งเม็ดไปไว้ที่ไลฟ์
โอเค
ยีนจากแทชได้นะครับผม
ฮิวได้
ครับผม
จากแทชนะ
อืม
วิลัมบาโดดไม่ได้นะจ๊ะ
แฟดหรือไม่
อ้าวมาจ่ายโซคอครับ
อ่าไม่แฟด
ไม่ใช่โซคอได้บวกสองเขาจวนหนึ่งด้วยลืมเลย
ครับผม
โอเคครับ
อืม ไม่แฟดครับ
หนึ่งแต้ม
เข้าครับผม
เมื่อเสียไรมีอะไรไหมครับ
เมื่อเสียไรไม่มีครับ
อ้า
ไม่เสียไรไม่มี
วถ้าอย่างนั้นแล้วก็
โจมตีเลยครับ
อืม
แฟดหรือไม่
ไม่แฟดครับ
อัลเฟรโดจะทำยังไง
แฟดครับ อืม อัญเชิญ ไม่ต้องจ่ายอะไรนี่
โอเคไม่จ่ายคอร์ส
เอ่อแต่ละครั้งอัญเชิญไม่จ่ายคอสสปิริตการ์ด อัลติเมทการ์ด คอร์สหกลงไปหนึ่งใบ
อือฮึ
เอาเป็น ใบนี้
สละเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
อืม
อ่ะ อัญเชิญลงมา ทิ้งมือหนึ่งใบครับ
ครับผม
ทิ้งมือหนึ่ง จั่วสอง ครับ แล้วก็ถอดคอหนึ่งเม็ด reserve
อ่าตาย
แฟดหรือไม่ครับ
ไม่แฟดครับ
หนึ่ง symbol
เข้าครับ
ไลฟ์กำลังจะเท่ากันแล้ว
ไลฟ์กำลังจะเท่ากันแล้วนะ
โจมตีครับผม
ครับผมไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
เข้าครับผม
ไลฟ์เท่ากัน
จบ
ได้เท่ากัน
แล้ว
battle ครับเอาโซคอมาวางได้ลูก
แล้ว โอ
เฮ้ยไม่จำเป็น้ต้องแอดเวนโดด้วยเหรอครับเนี่ย
ครับเป็น over เขาเท่านั้น
อื
โอ้ไม่ต้องเรทก็ทำได้
ม แข็งแกร่งจริงๆอืม
เหลือสอง โจมตีครับ
อืม
แฟดหรือไม่
อืม
ไม่แฟดครับ
อืม จ่ายสอง
เฮ้ยนั่นมัน
เฮ้ย
ของใหม่ในบล็อกโดดใน Attack เราจะได้ ได้อะไรสักอย่างได้แหละ
ได้เชิญเฉพาะตัวดีไฟหนึ่งตัว
อ่าฮะ
แต่โดดใน turn ไง
แต่ต้องเป็นในเทิร์น
อ่า
จ่ายครับลง
ตัวใหม่บอกว่า
ได้คอหนึ่งเม็ดครับเมื่อเชิญ
เฮ้ย
อืม
แฟดไหมครับ
ไม่แฟดแล้วครับ
หนึ่งแต้มครับผม
เข้าครับผม
โจมตีครับ
อ๋อไม่แฟดครับ
แฟดครับเซรูบิ
เฮ้ย
เฮ้ย หนักหน่วง
ทั้งหมด
นี่มันหนักหน่วงจริง
ดุดัน
ทั้งหมดมาตรงนี้ แล้วก็ วาง
รีคอแบบไม่เกรงใจใคร
หมด คอบนเซรูบิ
ๆอือ
เชิญครับ
ไม่แฟดแล้วครับ
หนึ่งแต้มครับ
เข้าครับ
โจมตีครับ
ครับผม
trigger ไหมครับ
trigger เช็คครับ
เช็คครับหก
เชิญครับ
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
เข้าตายครับ
บ้านะ
เออ
one turn อย่างนั้นเหรอก็หลาย
อ๋อไม่
turn อยู่
ก็ก็ไม่มี <laughs> ผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ใช่เขาโทษเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่มี
อ๋อดูผิดหน้า
ไม่มีครับเปิดไม่เจอครับ
โอ้
อืม มาต่อกันอีกเกมหนึ่ง
เกมที่สอง
อืม
อืม ให้สิทธิ์คุณเลือกเลยครับผม
เฮ้ยเติมไลท์ก่อนไหม
เฮ้ย ต่อให้เหรอ
ต่อให้นะ
เฮ้ยคุณต้องต่อให้ผม
เฮ้ย
ถึงออกก่อนตรงเม็ด
ผมขอดูมือก่อนดีกว่าโอ้โห นี่มันพ่ายแพ้แล้ว
เฮ้ยอะไรกันทำไมถึงพูดอย่างนั้นน่ะ
โอ้โหนี่มันพ่ายแพ้แล้วนะโอ้โห
พอๆกันเลย
งั้นผมขอเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
เชิญครับ
จั่วครับผมจากนั้น
แต่ว่าผมมองไม่เห็นมือที่เขาโชว์ให้ผมดูนะครับแสงมันจ้าซะเหลือเกิน
ใช้เทคนะฮะ วอสจั่วครับผมจั่วเพิ่มโอ้นี่มันมืออะไรกันเนี่ยมือเกินครับผมทิ้งมือหนึ่งใบเลยนะครับ
เฮ้ย
ผ่านเลย
สาวใบอีกเปล่า
ทิ้ง เอ็กซ์ วี ไม่สนใจ
ที เอฟ วี แบบไม่สนใจเลยนะฮะ
คอ ดรอครับผม สามคอร์สครับจากบาโด
เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วทำไมมีทุก turn เลยอ่ะ
เฮ้ย
มันเป็นคอนแทค
มือคอนแทค
อืม
มันมีตลอดเลยอะ
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเก็บไว้ใช้ตอนอีกฝ่ายตีมาจะดีกว่า
อืม
แต่กูเดี่ยวสดไปเลยครับ
อ๋อโอเคครับผม
แฟดหรือไม่
ไม่แฟดครับ
จ่ายแม่งเลยครับ
ครับผม
ได้สองเขาโชว์การ์ดหนึ่งใบ
ครับผม ครับผม
หนึ่งแต้มครับผม
เข้าครับ
ผ่านแล้วครับ
มันเสียอะไรครับ
เฮ้ย
มีอะไรไหม
<laughs> จ่ายหนึ่งคอร์สครับ
เชิญเชิญครับ
นานี้
นี่มันไม่ใช่เด็กฝาวแล้ว
ตอนนี้กลายเป็น อาร์ เค ไปแล้ว
แต่ได้ครับเป็นโอเคผ่านนะครับ
ผ่านแล้วครับ
ขอครับรอ รอดตายแล้ว
อืม อาร์ เคยิงติเมทได้ป่ะ
อ๋อไม่น่าได้นะครับ
ไม่ได้เว้ย
ถ้าเจอผิดไม่น่าได้นะครับจ่ายหนึ่งครับ
เชิญครับ
น้องสามแล้วก็ติดฟาวครับผมไปนอกมือ
ครับผม
อืมบวกสองคอร์ส
สองไลฟ์
แล้วสอง life เขาสอง life อ่าเป็นหก life เนาะ
อืม
อืมอ่ะน้องรถเต็มลงเลยครับฟาวไม่สนใจแล้วยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้
อาร์ เคยืนมาทำไม
เอามาตี
เชิญครับ
แอคอ่าอย่างนี้อืม
อืม
แอคสเต็ปได้เริ่มขึ้นแล้วตีครับผมบวกสองเขาอืมสามารถปาได้ผมไม่ปาครับผม
ไม่ฟ้าก็ไม่แฟดครับ
หนึ่งเจมครับ
รับด้วยพลังชีวิต
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับ
แฟดครับ
ครับผม
อ่า ถอด อาร์ เค หนึ่งเม็ด
ตายครับ
ได้สองเขาครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เชิญเลยครับ
เชิญครับ
อืมตีเรือออกเลยครับ
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
รับด้วยพลังชีวิต
อืมผ่านเลย
ขอครับ draw refresh ครับผม ขอจำนวนมากอีกแล้ว
ขอจำนวนมาก
จำนวนเท่าเดิมเลย ผมมันโดนท่าเดิม อ่า โอเค แฟดชินโซคุครับผม
เฮ้ย
ฮะ
ในเมนนี่แหละ
มันทำได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเพราะแฟดไม่บอกสเต็ป แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับคุณอัญเชิญปกติ
ดีมากเลยครับก็แค่เอามา
แค่ แค่ประกาศว่าเป็นแฟด
แต่ว่าถ้าทำแบบนี้ก็
ได้คนหนึ่งเม็ด
มันจะเป็นการ
ไม่ใช่
อัญเชิญแบบพิเศษ
ใช่เป็นงานเชิญแบบพิเศษ
ฉะนั้น
ตอนนี้
มันจะโดน zero counter ได้ยังไงล่ะ
แต่มันจ่ายคอร์สไม่ใช่เหรอ
ไม่เอามาจ่ายคอร์สมาจ่ายคอร์ส
หึ
มันไม่ได้โรเตอร์ว่ามันจ่ายคอร์ส
มันจ่ายคอร์ส
ถือเป็นคอร์สเหรอ
ใช
ใช่
อ่ะแล้วตัวในบล็อกอ่ะ
่
อ่ะตัวในตัวในบล็อกอันนี้ตัวในบล็อก
ในตัวใน เอส ดี
เอสดี อันนั้นเป็นคอร์สไอ้อันนั้นอันนั้นตัวอัญเชิญแบบพิเศษ
แล้วตัวนี้
ตัวนี้เป็นการจ่ายคอร์สลงปกติ
อ่าคนละเทกัน
ใช่ ได้คอร์หนึ่งเม็ด แล้วก็บอกว่าจับนอนหนึ่งตัว
อืม
อืม โอเค
อืม
จากนั้น ขอใจหนึ่ง
อืม
ถ้า high speed มันจะไม่ได้สองเขาใช่ไหม
ไม่ได้ครับ เป็นการจ่ายคอร์ส ไม่ใช่การส่งคอ โอเค จากนั้น Attack Step
จ้ะ
ได้เริ่มขึ้นแล้ว
ได้เลย
แท้ครับ
ครับผม
ตีคนนี้ครับได้หนึ่งข้อ
ครับผม
เลือกว่า เอ้ย ได้หนึ่งเขา เลือกว่าจะเอาคอหรือเอาจั่ว
ครับ
ดูจากมือแล้ว
จะซ่อมมือหรือจะเพิ่มทรัพยากร
ผมคิดว่า
เขาจะทำอย่างไรกันแน่
คิดว่า
คิดว่า
เอาขาลงมา
โอ้ย ยากจังเลยยืนตรงนี้ เอ่อ คิดว่า เอ่อ เอาจั่วดีกว่าครับ
อืม
จั่วกันหนึ่งใบ
อืม
โอเคครับแฟดหรือไม่
ไม่แฟดครับ
เอ่อ
หนึ่งเกมอะ
แฟดครับผม จ่ายด้วยโซคอ
อืม
แอดเวนครับ
อือหือ
โอเค เมื่อแอดเวนลงมาจากการจากการจ่ายโซคอครับได้สองเขาจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม อืม
จากนั้นคนนี้ครับ ได้ถอด คนนี้
อืม
เป้าเดียว
เป้าเดียวสองไม่ดีเซิร์ฟ
อ่ะตาย
แล้วก็ฮิลไลท์
อืม
ผมมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็ แฟตครับ
ครับผม
คนนี้ อัญเชิญไม่จ่ายคอร์ส โอเวอร์เขาเท่าไหร่วะ โอเวอร์เขาสี่ครับอัญเชิญไม่จ่ายคอร์สหนึ่งใบ อืมตัวนี้
อืม
อืม อืม เขาทิกเกอร์ร็อกออน
อืม เช็ค โอ้ดาบ
อ่า เจ็ดนะครับฮิตแทสครับผม
อ่าตายครับ
ได้บวกสองเขาจวนหนึ่ง
เชิญเลยครับ
ครับตีอยู่หนึ่งเจม
ไม่แฟดครับ
เชิญครับ
เข้าครับ
โอเคเราไหวแหละทำเทคตีเลย
อืม
แปดไหม
ไม่แฟดครับ
หนึ่งเจม
เข้าครับ
ตีอีก
อ๋อไม่แฟดครับ
ไม่แฟดหรอ เหลือ สี่ไลท์ ช่วยไม่ได้เท่านี้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้าครับ
ใจมันสั่งมาแต่ว่า
เออ
จากนั้น
สถานการณ์มันไม่
ขอ
ไม่
เป็นใจ
ผ่านเทิร์น
เป็นใจ คอดอครับ เฟดโอ้โห จะตายแล้วเนี่ย อืม ลงบ้าน จ่ายสี่ครับ ได้บวกหนึ่งเข้า แล้วก็คอหนึ่งเม็ดที่ดีเซิร์ฟ
เชิญครับ
อืม ให้หนึ่งเม็ดตรงนี้ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ผ่านเลยครับ
โอเคเลยเข้าครับค้อ
แย่แล ว
draw แล้วก็
ผมแย่สุดๆไปเลยอ่ะ <laughs> มืออะไรเนี่ย
refresh เลยครับแบบนี้สบายใจทั้งสองฝ่าย
ฮะสองฝ่ายเหรอ
ไม่กูคนเดียว <laughs> โอเค
เฮ้ย
อ่ะ จ่าย ลด สามจ่ายสี่ครับ อืม แล้วก็สลับ
อืม
สลับไป ชุบ สลับไป โอเคครับ จากนั้น Attack Step ได้เริ่มขึ้นอีกแล้ว
ครับ
โจมตีครับ มาโจมตี เอามือหนึ่งใบขึ้น top deck
อืม
ขึ้น deck ครับผม
อืม
ได้คอสองเม็ด จากนั้นเอาหนึ่งเม็ด ไปตรงนี้
อืม
เอ้ย ตรงนี้ เออ ไป ไปวอย
อืม
จะได้เปิด top ตามจำนวนเขา
อืม
สามารถเลือกได้ว่าจะเปิดเท่าไหร่ ขอเลือก สักห้าใบแล้วกันครับ
อ่าโอเค
วัดใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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  อ่ะ ได้คนนี้ กับคนนี้
อืม
แล้วก็คนนี้ ผมสามารถเลือกลงได้ที่เหลือจะมุก อ่า ผมเอาแค่ สอง สองผู้พอ ที่เหลือมุก อ่ะ ลง นะครับ ตรงนี้มีปิดเบิร์ดนะครับ จากนั้นคนนี้เทคเอาคอไปวอย บวกสองเขา โชว์การ์ดหนึ่งใบ
อืม
อ่ะ สองคนนี้ยังไม่มีอะไร แฟดไหมครับ
ต้องแฟดแล้วล่ะจังหวะเนี้ย โคลินครับผม อืม
อืม
เชิญเลยครับ
โอเค แฟดครับ คนนี้
อืม
อ่า บอกว่า พอพอ reserve สองเม็ดใบแท้ แล้วก็อัญเชิญไม่จ่ายคอร์สครับผม สองเม็ดใบแท้ อัญเชิญไม่จ่ายคอร์ส
อืม
อ่ะ ตัวนี้ศูนย์สลายอยู่ เมื่ออัญเชิญครับ กับจ่ายสองเม็ด นี่แอตเสร็จผมเนาะ ผมเลือกบวกสองเขาก่อน จากนั้นจวดหนึ่ง อ่า ไม่ได้จวดหนึ่ง แล้วก็คนนี้ได้บวกหนึ่งคอ จับเลสครับ แล้วก็เตะใต้กอง
เอื้อ
ไม่สูญสลาย มีอะไรไหม แฟดหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ้าว แฟดเลย ไซชูเคยาคุโคลิน้
โอ
ไปบ่อย แฟดหรือไม่
ไม่แฟดครับ
โอเคครับ แอคแท็กตีครับ
อืม
อ่า สี่ Ultimate Trigger เช็ค
โอ้
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็ง
มาอีกแล้ว เข้าหมดเลยครับ
อ่า ขอดูมือทั้งหมด
หมดแล้วครับ
ทิ้งสปิริต แล้วก็ตีอยู่สี่แต้ม คอลงแท้ครับผม
เอื้อ ไม่แฟดครับ
สี่แต้มครับ
เข้าครับ หนึ่ง
ไม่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 ต้องเข้าทีเดียวสี่
สอง สาม
มันจะฮิวไม่ทัน
มันจะฮิวไม่ทันยังไงล่ะ
เอื้อ ตาย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ได้โชว์แล้ว ได้โชว์ตัวนี้แล้ว ได้โชว์ก็จะบาท
เย้
หาโอกาสใช้ตั้งนานนะ
ใช่ <laughs>
นั่นแหละครับ ประมาณนี้สำหรับ Ultimate ที่เสริมทัพมาแล้ว
ครับผม
กับฟาวที่ยังกักของอยู่นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ list จริงใช่ไหม
เออ
<laughs> ไม่ปฏิเสธหน่อยนะ อ่า ก็นะครับ
ก็ไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ